เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าปลูกให้นกกินเนาะ เบิ่งแหน่ ป๊าด หน่วยดำปื้อๆ อยู่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เอาโลด เบิ่งแหน่ เฮ้ย หน่วยดำปื้อๆ อยู่ มาคือบักหว้าบ้านเฮาแท้ มี มันหวานบ่เนาะต้นนี้ฮะนก ปัดปัดปัด นก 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 เขาเจ้าปลูกให้นกกินอีหลีเด้อพี่น้อง มึงแน่ หน่วยดำปื้อปื้ออยู่ มันสิหวานอยู่เด้นี่ ฮอยคนมากองกินอยู่นี่ มีต้นนี่แหม กำปื้อปื้อ หน่วยกำปื้อปื้อ มาเด้อ มากินเด้อนกเอ้ย นกอยู่ไสฟ้าวบินมากินเด้อนี่ แม่งต้นนี่ หลายคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่แม่นหยัง มีแต่อันเดียวเด้อ พุ้นน่ะ แม่ง ฮอยคนมากองกินอยู่เด้พี่น้อง คาดว่าสิหลาย เฮ้ย